ถ้าเราบวชชี เราสามารถอยู่ที่บ้านได้ไหม จำเป็นต้องอยู่วัดไหมคะ คือปกติเนี่ยค่ะ เอ่อ การที่เราบวชเป็น เอ่อ พระเณรหรือ เดี๋ยวนี้เราไม่มีภิกษุณี เราก็เลยถือว่าบวชชีก็เป็นเหมือนอย่างกับว่า เหมือนอุบาสกอุบาสิกานะคะ ก็ควรจะต้องอยู่ที่วัด เพราะว่าถ้าเรายังอยู่ที่บ้านเนี่ย ไอ้ชีวิตที่บ้านเนี่ยมันวุ่นวาย ทำให้การที่เราจะรักษาสถานภาพของความเป็นแม่ชีเนี่ยให้ ละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยมันก็ยาก แล้ว บางทีอ้าวยกตัวอย่างเป็นต้นว่าเรา ถ้าเกิดจะถูกต้องตามพระวินัยจริงๆเราก็กินข้าวมื้อเดียวใช่ไหมคะ เออ เราก็อยากจะกินให้เสร็จแต่เช้า บางทีที่บ้านเขาไม่ตื่นเช้ากัน เขาจะกินเอาสักสิบโมงอย่างเงี้ย เอาเช้าเราจะกินเราก็ลำบากอีกอ่ะ มันก็ลำบากกับเขา หรือเขาก็จะทำบุญใส่บาตรพระ เราก็โวยวายว่าเราจะกินตอนนี้แหละ เพราะเราจะต้องกินให้เสร็จแต่เช้า ก็เป็นเรื่องวิวาทกัน เพราะฉะนั้น ธรรมเนียมเนี่ยค่ะ ถ้าเราบวชเป็นชีหรือเป็นพระเป็นเณรเราก็ต้องอยู่วัด ต้องอยู่วัด แต่ทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยวัดมันไม่ได้จะเป็นสถานที่อย่างสมัยพุทธกาลที่อยู่แล้วเนี่ยมีความสงบผาสุก มันก็มีเอ่อ ฆราวาสเข้าไปเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่อนะคะ มันก็เกิดความลำบาก และอีกอย่างหนึ่งวัดสมัยก่อนเนี่ย พระเณร แม่ชีไม่ต้องใช้เงินทอง เออ แต่ต้องไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้นี่ปรากฏว่ามัน มัน มันกลายเป็นว่าอยู่วัดก็ต้องใช้เงินใช้ทองนะคะ เพราะว่าที่จะอยู่เป็นกุฏิอย่างที่แต่ก่อนนั้นเอาไม้ไผ่มาทำเอาหญ้ามามุงเป็นหลังคา มันไม่มีแล้วอ่ะ เพราะป่ามันก็ถูกทำลายไปหมด แล้วก็ไอ้เรื่องที่ชาวบ้านจะมาช่วยทำอย่างนี้ มันก็ไม่มีอีกแล้ว เขาก็ต้องมารับจ้าง แล้ว แล้วมัน มันบรรยากาศมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่บวชแล้วเนี่ยถึงยังอยู่ที่บ้าน แล้วก็หรือไม่อย่างนั้นก็ มีส่วนตัวของตัวเองไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรืออะไรนะคะ มัน มันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ แต่ว่าถ้าเปิดที่ถูกที่ต้องแล้วเนี่ย ก็ควรจะต้องอยู่ที่วัด เพราะว่ามันจะมีกฎมีระเบียบ แล้วก็มันก็ทำให้เราก็ยังจะต้องทำอะไรตาม ตามที่เป็นวินัยอยู่ ซึ่งช่วยให้การปฏิบัติของเราเนี่ย มัน เอ่อ แน่นหนา มั่นคงสม่ำเสมอมากกว่าที่จะอยู่ที่บ้าน เพราะอยู่ที่บ้านบางทีถึงเวลาที่เราควรจะต้องปฏิบัติหนวกหูมาก อ่ะ เขากำลังดูโทรทัศน์ดูอะไรกัน เราก็จะไปแจมกับเขา และเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ปฏิบัติแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้ เราดีแต่บวชแต่กาย แต่ใจเราเนี่ยไม่ได้ก้าวหน้าค่ะ เพื่อนเพื่อนและญาติ ดูถูกในอาชีพการงานของเราว่าเป็นแค่คนทำความสะอาด เราไม่สนใจ แต่บางครั้งก็รู้สึกอึดอัดใจไม่อยากคุยกับคนเหล่านี้ มีแนวทางอย่างไรให้เราไม่รู้สึกหงุดหงิดเวลาเจอกันบ้างไหมคะ สิ่งแรกที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเราควรจะมีภูมิคุ้มกันคือ โลกธรรมแปดนะคะ โลกธรรมแปดก็มีที่ถูกกิเลสเราสี่อย่าง ไม่ถูกกิเลสเราสี่อย่าง ที่ถูกกิเลสเราสี่อย่างก็คือ สรรเสริญ สุข มีลาภ มียศ ที่ไม่ถูกกิเลสเราก็นินทา เอ่อ ทุกข์ เสื่อมลาภ เสื่อมยศนะคะ ทีนี้ถ้าเผื่อเรานึกอย่างนี้เนี่ยค่ะ เอ่อ เพื่อนเขาดูถูกว่าเราเป็นคนเขาทำความสะอาด เขาก็เลยไม่ได้คิดว่าไอ้งานทำความสะอาดเนี่ยมันก็เป็นอาชีพสุจริตของเรา มันก็เหมือนงานอื่นๆทั้งนั้นน่ะ แต่เพียงแค่ว่าเขาไปดูว่าโถ่เอ้ย งานทำความสะอาดนี่มันเหมือนเป็นงาน คนรับใช้ มันไม่ใช่งานของอย่างเขาที่ เอ่อ เป็นผู้จัดการเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เข้าไปแยกแยะเหมือนอย่างกับ วรรณะคนว่ามีพระเจ้าแผ่นดินมีพราหมณ์มี เอ่อ คนค้าขายมีกรรมกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เป็น มันก็เป็นโลกธรรมอันหนึ่งอะที่เราไปยึดติดแล้วเราก็ไปคิดว่าเราสูงกว่าเขาเราต่ำกว่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ค่ะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย มันถูกต้องตามศีล แล้วก็เราก็หากินด้วยความสุจริตของเรา เราไม่ได้ไปเอารัดเอาเปรียบใคร และขณะที่เราทำงานเนี่ย เราก็ทำด้วยความ ตั้งสติของเรา แล้วเราก็อยู่กับปัจจุบันจริงๆ ใจของเราก็มีความสุข พอใจกับงานที่เราทำ มันไม่ฟุ้งซ่านไปที่ไหน กิเลสมันไม่เข้ามา และการที่เราไปคุยกับเขา ซึ่งเขานินทาคนโน้นนินทาคนนี้เนี่ย เราก็อึดอัดใจ เราก็ไม่ชอบใจ เรา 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 เราจะไปหงุดหงิดกับเขาทำไมอ่ะ เราจะไปหาเรื่องที่ทำให้ใจของเราเนี่ยมันถลอกปอกเปิกไปทำไมอ่ะนะคะ เพราะความคิดที่เป็นอกุศล เพราะเราไป เชื่อตามไอ้พฤติกรรมของเขา ซึ่งมันไม่ถูกต้อง มันไม่ได้เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่มันเป็น อวิชชาที่มันมาหลอกให้เรายึดมั่นสำคัญผิดไปตามเขา แล้วเราก็หงุดหงิด เพราะฉะนั้นเราก็เอาสติเนี่ยมากำกับใจเราเอาไว้ เราก็ฟังเขาแล้วเราก็ระลึกรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็เอามาพินิจพิจารณาด้วยสัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบใช่ไหมคะเราก็พบว่า อ้าวอาชีพของเราก็เป็นอาชีพสุจริตเราทำสิ่งที่หากินถูกต้องตามศีลธรรมทุกประการเราไม่ได้ไปคดไปโกงใครและงานที่เราทำมันก็ช่วยทำให้ไอ้สิ่งสกปรกในโลกนี้มันน้อยลงไปด้วย ทำให้โลกนี้ร่มรื่นน่าอยู่ไม่มีมลพิษไม่มีอะไร โอกาสที่จะติดเชื้อโรคหรืออะไรมันก็น้อยลง เราก็ชื่นใจเราก็ภูมิใจใครเขาจะว่ายังไงก็เรื่องของเขาใช่ไหมคะถ้าเราคิดพิจารณาอย่างนี้เป็นสติสัมปชัญญะปัญญาเห็นชอบมันก็จะคุ้มครองเราให้เราเนี่ยปลอดภัยแล้วเราก็ไม่ไปเสียเวลาที่จะไปคุยกับเขาเพื่อเอาแต่ขยะเข้ามาในใจเราแล้วก็ทำให้ใจเราเนี่ย แทนที่จะคิดในสิ่งที่ดีงามมันก็คิดไปเป็น อุปทานเป็น ยึดมั่นสำคัญผิดมันก็ทำให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยปฏิรูปไปไม่เป็นธรรมะที่แท้จริง แล้วการปฏิบัติของเราก็เนิ่นช้าไปด้วย เราเราเขาอยากจะนินทาเขาอยากจะพูดคุยกันอย่างนี้เขาอาจจะยกตนเขาว่าอาชีพเขาดีกว่าเราก็ช่างเขาปล่อยเขาไปเราก็ไม่ต้องไปฟังเขาเสียเวลาเปล่าๆนะคะเราก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับงานของเราแล้วเราก็ทำใจของเราเนี่ยให้มันมีความ ผาสุกกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันขณะของเราแต่ละขณะขณะ เราไม่ไปคิดถึงอดีตไม่ไปคิดถึงอนาคตเพราะการที่คิดถึงอดีตมันก็ผ่านไปแล้วมันเป็นของไม่จริงอนาคตมันก็ยังไม่มาถึงเราอาจจะตายซะก่อนก็ได้แล้วเราไปเสียเวลาคิดถึงมันทำไมอ่ะ พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าให้เราอยู่กับตรงหน้าขณะที่เราอยู่นี้ทำตรงนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์ให้เต็มที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้น ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้นะคะเราก็ไม่ไปหวั่นไหวตามที่คนอื่นเขาพูดวิจารณ์เพราะเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่วิจารณ์นั้นมันไม่ใช่ความเป็นจริงเราก็ไม่เอาใจเราไปเป็นเขียงให้ไอ้คำพูดเหล่านี้มันมาทำให้เราถลอกปอกเปิกไปนะคะ การบริจาคโลหิตจะช่วยให้เราได้บุญกุศลมากแค่ไหน เราควรระลึกและเข้าใจประโยชน์ของบุญที่เราทำเพื่อให้ได้บุญมากๆไหม คือการบริจาคโลหิตเนี่ยค่ะเขาถือว่าเลือดเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนอย่างกับว่าที่บางคนบอกว่า ปรมัตถทานเนี่ยก็คือเราสละอวัยวะหรือชีวิตของเราออกไปการที่เราไปบริจาคโลหิตอยู่เรื่อยๆก็เหมือนเราบริจาคอวัยวะของเราออกไปเนี่ยค่ะบุญมันก็จะมากกว่าที่เราไปเอาวัตถุสิ่งของหรืออะไรอย่างอื่นที่มาทำ ทีนี้ เราก็ ระลึกเข้าใจประโยชน์ของบุญอันนี้ เพราะว่ามันอาจจะไปทำให้คนที่เขากำลังเสียเลือดมาก พอเขาได้เลือดของเราเข้าไปเนี่ย แทนที่เขาจะเสียชีวิตหรือเขาจะ อ่อนเพลียไปอีกเป็นเดือน เขาก็ได้ฟื้นตัวขึ้นมาเลย ตรงนี้มันก็เท่ากับว่าเราเหมือนชุบชีวิตให้เขาอะนะคะ แต่ก็ไม่ไปทำให้เรา โลภจะทำบุญให้มากๆๆๆขึ้นไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปทำอย่างนั้นเนี่ย แทนที่บุญมันจะเป็นบุญอย่างเวลาที่เราทำความดีแล้วเขาบอกว่าแล้วเราจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย อันนี้ก็ เป็นโลภนะคะ เป็นพุทธพาณิชย์ ถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยค่ะ เราก็ไม่แน่ว่าเราจะได้เกิดเป็นเทวดา เพราะเราไม่ได้ทำด้วยใจที่ใสบริสุทธิ์ที่ทำบุญ เพราะว่ามันทำให้เราอิ่ม เราเต็ม เราปีติ เรามีความสุข แต่เราไปหวังผล เพราะฉะนั้นก็ไม่ ไม่เป็นบุญนะคะ ถ้าเผื่อเราบริจาคโลหิตแล้วเราชื่นใจว่า เออ คนที่ได้ไปเนี่ยเขาพ้นจากอันตราย เขารอดชีวิตมาได้ ครอบครัวเขามีความสุข เราอนุโมทนากับเขา อย่างนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเผื่อเราคิดว่า เออ เราจะต้อง บริจาคโลหิตให้บ่อยขึ้น เท่าที่เขาอนุญาตให้บริจาคได้ เพื่อว่าแม้เราจะได้มีบุญมากๆๆๆ ถ้าอย่างนี้ก็เป็นโลภนะคะ ก็ไม่ดี และใจของเราเนี่ยก็กระวนกระวาย เพราะว่าเราไม่ได้ทำแล้วเราปีติเราอิ่มใจ ใจของเรามันเต็มอิ่มขึ้นมา มันไม่ได้อยากโน่นอยากนี่อะไรอยู่อีก เรา เราไม่ได้ เออ มีความ อยากโน่นอยากนี่ เพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อเรา เรา เรา เข้าใจประโยชน์และเราโลภอยากจะทำบุญให้มากๆๆๆขึ้น อย่างนี้ก็ไม่ดีค่ะ แต่ถ้าเผื่อเรา เข้าใจอย่างนี้แล้ว เออนะ แต่ก่อนนั้นบางทีเราก็อยากไปเที่ยว แล้วก็ เออ ช่างมันเถอะ ครั้งนี้ไม่ ไม่บริจาคโลหิตไว้ครั้งหน้าก็บริจาค ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ดี เราก็ เออนะ เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าที่เราบริจาคไปเนี่ย อาจจะไปช่วยคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ แล้วเขาหาที่อื่นไม่ได้เลย ได้จากของเราไปเนี่ย ก็เท่ากับว่าเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันก็ดี เราก็จะได้สม่ำเสมอ แล้วก็ตั้งใจไม่ลืมไม่เกเร เพราะบางทีเราจะทำดี ช่างเถอะ ครั้งนี้ ไม่ทำซะก่อนไม่ได้ เราไปเที่ยวซะก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออันเนี้ยค่ะ เจตนาเนี่ยมันคือตัวกรรม มัน มัน มันคือตัวที่ทำให้สิ่งที่เราทำ เหมือนคนสองคนทำบุญร้อยบาทเท่ากันเนี่ย แต่คนหนึ่งเนี่ยไปสวรรค์ อีกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่า ไอ้คนที่ทำร้อยบาทเนี่ยทำด้วยเลื่อมใสศรัทธาจริงๆ แต่อีกคนหนึ่ง จะทำมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่า ไม่ทำ เพื่อนทำร้อยฉันก็ต้องทำร้อย แข่งกับเขา ถ้าอย่างนี้มันก็ ไอ้ไอ้ไอ้ร้อยหลังเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์เต็มที่แต่ไอ้ร้อยแรกเนี่ยเขาทำเพราะเขาศรัทธาเขารู้สึกว่าอืมเขาอยากจะทำแค่นี้เพราะว่ามันจะได้ไปเป็นประโยชน์กับคนที่ได้รับ ไอ้ที่เขาบริจาคไป ตรงนี้ค่ะถึงได้บอกว่าเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องเข้าใจวัตถุประสงค์แล้วเราก็เข้าใจว่าบุญเนี่ยคือคือ การที่ทำให้ใจของเราอิ่มของเราเต็ม ถ้าเผื่อเป็นกุศลเนี่ยมันจะต้องมีปัญญาด้วยก็ทำให้ใจของเราเนี่ยได้รับความเฉลียวฉลาดแล้วก็รู้ว่าที่เราทำไปเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรและสิ่งที่ไปเนี่ยมันจะไปเป็นประโยชน์แค่ไหนอย่างไร นะคะ ก็ค่ะวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ